เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับการแกะกล่องนะครับ ของ AirPods นะครับพอดีได้โปรโมชั่น ของ สั่ง iPad แล้วแถม AirPods นะครับ ก็เลยส่ง AirPods มาก่อนนะครับดูจากการส่งนะครับเห็นบอกว่า ส่งมาจากเวียดนามนะครับ สั่งจากศูนย์ Apple นะครับศูนย์ Apple โดยตรงนะครับแต่ว่าส่งมาจากเวียดนาม มาดูว่า เพื่อ ของแท้ของปลอมนะครับ ไว้เป็นหลักฐาน การห่อก็ถือว่าแน่นหนาดีครับ ห่อ ข้างในก็ ห่อแบบแน่น นะครับ การกระแทกการเคลื่อนไหวได้ดี ซีลด้วย กันกระแทกนะครับ อย่างดีนะครับ ดูรอบกล่องก่อน มีรอยแกะรอยอะไรบ่
ไม่มี
ถือว่ายังไม่มีรอยแกะนะครับ เปิดกล่องเข้าไปก็มี อะไรเนี่ย
Design in California
Design by Apple in California
อันนี้ตัวชาร์จ
เคสมัน สายชาร์จอยู่ใช่ อยู่ข้างในบ่ โอ้สายชาร์จอยู่ข้างในครับสายชาร์จอยู่ข้างในอันนี้ก็เคาะ สายชาร์จก็เป็น แบบนี้นะครับ ยาวน่าจะประมาณสัก1 เมตรนี่แหละ AirPods
มีหมองเสียบชาร์จ
เสียบชาร์จ เอาเวลาชาร์จในกล่องใช่ไหม
ใช่ อันนี้หูฟัง
ชาร์จในกล่อง
สองข้าง ขึ้น สี่
ขึ้นไฟหมายความว่า
เปิดออกพร้อมบลูทูธเขา แล้วก็เราไปซื้อเคสสำหรับ AirPods อีก ไม่งั้นมันจะแตก แต่แล้ว
มีแต่รายการเสียเงินนะครับ ก็ถือว่าส่งมานะครับที่ DHL นะครับ ก็ถือว่าสภาพ ก็โอเคครับ ผ่านครับ